เอา เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกิน โอ้ อันนี้ก็อันซื้อมานำลาวนั่นล่ะ หอมนี่ล่ะ เป็นหอมแบ่งเด้อ สิปลูกหอมแบ่งเด้อค่ะนี่ <laughs> ดอกมันนี่เอาไว้ถ้าผัด แต่ว่าต้นมันนี่เอา แม่น ปลูกที่บ้านนี่ เพิ่นว่าหอมแบ่งนี่มันบ่ตายแหม มันสิเกิดตลอดแม่นบ่ นี่ หอมแบ่ง ดอกมันก็สิผัด ดอกงามงาม เออ ฮะ งามคัก ปลูกหมดซุแนวดิ <laughs> เออ ปลูกไว้ถ้ากิน หาเที่ยวฉุกเฉินมาเก็บเอาเลย โอ้ หอมต้นนี่ก็กำลังงาม
พันธุ์อิหยังบุญใหญ่กะดอก
เออ ว่าหอมแบ่งพุ่นน่ะ หอมแบ่งอันเมืองเลยติ คือจั่งใด
เอ้ย ยังบ่เนาะ ต้นมัน ไม่ใช่ว่าต้นซำว่า
ต้นขึ้นช่ายนี่แม่นบ่ ของเราอยู่นี่มีบ่ ของเฮากำลังงามนี่ ปลูกไว้แล้ว หมู่หอมน้อยๆ ก็กำลังงาม ปลูกผัก ปลูกหอมจ้า หอมแบ่งเพิ่นละเพิ่นว่า สิปลูกให้หมดเลย อันนี้ก็กำลังงาม ต้นขึ้นช่ายนี่ ใกล้จะแล้วแล้ว ต้นนี้ยัง ต้นพริกจ้า โอ้ย จับบ่เข้าพี่น้องเอ้ย ไปโป้บ่ล่ะนี่ บ่ได้เบิ่ง สิเอาน้ำมาสีดค่ะ สายยาง เปิดน้ำใส่ค่ะ ปกติก็คันบ่มีเวลาก็เปิดน้ำไว้ นี่ ให้น้ำจากบ่อนี่ไหลลงบ่อ ไหลลงบ่อผักค่ะ กำลังงามค่ะ